ห้างสรรพสินค้าของนายทุน ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต จิตมันต่อต้าน ด้วยเหตุผลของคนที่รักความเป็นธรรม และรู้ลึกซึ้งจนถึงแก่นของสังคม กลายเป็นที่ที่ใช้บริการบ่อยในวัยชราของนายตะวัน เพราะมันสะดวกดี นี่ก็เป็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างหนึ่งของชีวิต ถ้าเอาแต่คิดเคร่งเครียดจนเกินไป มันก็ทำให้ชีวิตยุ่งยากลำบากเหมือนกัน พอปล่อยวางมันเสียบ้าง แล้วก็มองในมุมที่มันมีประโยชน์ ก็ไม่ถึงกับทำให้คบกันไม่ได้ หรือไปด้วยกันไม่ได้อีกต่อไป นี่คือเปลี่ยนแปลง นี่คือเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปในชีวิตอย่างหนึ่งของปู่ตะวัน ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน มาคืนแผ่นดินให้ป่า คนเขียนหนังสือสาระสำคัญการมีชีวิต เอาไว้ให้ลูกหลานคนรุ่นหลัง ได้นำไปคิดพิจารณาเพื่อชีวิตอันดีงามของตนตามยุคสมัย ส่วนปู่ตะวันอีกไม่นานก็คงจะล่วงลับไปตามธรรมชาติธรรมดานั่นเองครับ